ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคเทศบาลนครเชียงใหม่ ลงพื้นที่พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรค และทำความสะอาดพื้นที่ย่านตลาดเมืองใหม่ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พร้อมขอความร่วมมืองดใช้สถานที่เสี่ยงเป็นการชั่วคราว วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ตลาดเมืองใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ นายอัศนีบูรณุปกรณ์ นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ตำรวจ กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดเชียงใหม่ และเทศกิจ ลงพื้นที่ทำความเข้าใจผู้ประกอบการพ่อค้า แม่ค้า เพื่อขอความร่วมมืองดใช้สถานที่เสี่ยง เป็นการชั่วคราว ภายในตลาดและพื้นที่โดยรอบ และให้เก็บสินค้าและอุปกรณ์ต่างๆให้เรียบร้อย ก่อนจะดำเนินการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรค และทำความสะอาดพื้นที่บริเวณตลาดโดยรอบ